เพจนะครับเพจที่มันติดแดงนะครับ เนื้อหาต้นฉบับน้อยนะครับ ติดแดงนะครับสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ตอนนี้ เข้าที่หน้าเพจนะครับหน้า Facebook ก่อนนะ ตรงนี้คือหน้า Facebook ของเรานะฮะ ก็เข้าไปที่เพจนะครับที่ไปที่เพจนะครับ นี้เน็ตช้าอยู่นะฮะ ทีนี้มาหน้าเพจนะฮะ หน้าเพจของเรานะครับ หน้าเพจของเรามาที่ Creator Studio นะครับ ที่จะไปดูว่าเราติดปัญหาอะไรนะฮะ นะครับมาที่ สร้างรายได้นะครับ นี่นะครับ มีการถูกจำกัดสร้างรายได้นะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้เพจของผมเพิ่งปิดไป2วันนะครับ เอามาดูรายละเอียดนะฮะว่ามันปิดเพราะอะไรนะครับ เนี่ยฮะ มันบอกว่าเนื้อหามีความเป็นต้นฉบับน้อยนะครับนี่ครับถูกจำกัดหมดเลยนะฮะ คือเพจเรา ไม่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับส่งอุทธรณ์นะฮะตรงนี้นะฮะ ให้ ถ่ายรูปนะครับตรงนี้นะฮะ หรือว่าก๊อปจากหน้าคอมนะครับ ถ่ายตรงนี้นะฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับว่าถ่ายยังไงนะฮะ แคปหน้าจอนะครับ หน้าจอไม่ขึ้นตรงนี้อันนี้นะครับแคปหน้าจอ เนี่ย ว่าแคปเอาจากนี่เลยนะฮะ นะครับแคปปุ๊บนะฮะเราก็จะได้หน้าจอนี้นะฮะ เพื่อจะส่งให้เขานะครับ ทีนี้เราก็เซฟไปนะครับ ครับอันนี้ผมไม่เซฟนะครับ ทำให้ดูเฉยๆ ทีนี้เราจะทำไงต่อนะครับ ให้เรา ส่ง กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้กดทีหนึ่งนะครับ มันจะมาหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ การส่งอุทธรณ์นะครับพาร์ทเนอร์นะครับ ให้มาเลือกตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้ว ตรงนี้มาใส่ ลิงก์นะครับลิงก์คืออะไรนะครับลิงก์เพจของเราที่ติดปัญหานะครับ ให้ไปที่เพจนะครับขอติ๊กไปที่เพจนะครับเพจบุ๊ก ครับมาที่เพจนะครับ เข้าหน้าเพจนะฮะรอสักพักโอเค ถึงหน้าเพจอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับลิงก์ตรงนี้ลิงก์ตรงนี้ Copy ฮะ Copy โอเค ปิดไปเลยก็ได้ครับแล้วก็มาตรงนี้มาวางนะครับ วางลงไปนะครับเพจลงไปโอเคตรงนี้ เหรอรูปที่เราถ่าย เมื่อเราถ่ายตะกี้ใช่ไหมครับถ่ายแคปหน้าจอไว้แล้วก็เปิด Open เข้าไปนะครับ ตรงไหน ผม หน้าก่อนตรงนี้ฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ที่ผมถ่ายไว้นะครับที่มาแล้วก็เปิดไปเลยนะครับ เปิดไปเลยพักหนึ่งเห็นไหมครับรูปภาพที่เราเข้ามาแล้วแล้วก็ส่งตรงนี้เลยนะครับ พอส่งเสร็จกดปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้นะฮะ หลังจากนั้นเรา ต้องรอจุดหมายนะครับไปดูที่จุดหมายนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกนะครับคุณได้ดำเนินการต่างๆใน กล่องสนับสนุนนะครับ นะฮะ ก็อ่านนะครับยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะฮะ นี่ฮะยื่นอุทธรณ์นี่เขาจะส่งกลับมานะครับ อ่านข้อความ นี่นะครับที่ผมส่งไปนะครับคุณได้ส่งอุทธรณ์สร้างรายได้นะครับตรงนี้แนบไฟล์มานะฮะ และตรงนี้นะครับ ที่เราส่งไปนะครับ ข้อความมันโต้กลับมานะฮะ แล้วมาต่อด้วย อันนี้ก็ได้ครับผมจะก๊อปตรงนี้นะฮะ ไปแปลนะครับ โอเค ลองไปก่อนนะครับ วันต่อมานะครับเขาจะส่งตรงนี้มานะฮะ มาให้เรานะฮะว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมแปลอ่านไม่เป็นมันเยอะจัดนะครับ นะฮะ วางเพจลงไปนะครับ นะครับ คือคำแปลนะครับสิ่งที่คุณ ส่งนะครับต่างๆอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่ต่อเรานะครับ เราจะพยายามนะครับแก้ไขขอบคุณ Facebook นี่ ทีนี้มันจะส่งมานะครับ กรณี เมื่อวานนะครับขอบคุณที่ส่งคำอุทธรณ์ได้นะครับเราตรวจสอบเพจของคุณแล้วมีสิทธิ์สร้างรายได้นะครับเนี่ยขณะนี้เราสามารถ คืนฐานะช่วงพักโฆษณาให้คุณได้เห็นไหมครับ เนี่ยขอบคุณโอเค ก็คือผ่านนะครับไม่ต้องตกใจนะครับผ่านนะครับโอเค ทีนี้ ไปที่ Facebook เรานะครับ หน้าแรกไป Facebook นะครับเข้ามาดูที่เพจนะครับ เมื่อผ่าน2วันไปแล้วนะครับเราก็เข้ามาดูที่เพจ เข้ามาดูที่ Creator เหมือนเดิมนะครับ กดมาดูที่สร้างรายได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้น ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเขาการันตีมาแล้วว่าสร้างรายได้ได้นะครับ เราก็มาดูที่ โฆษณาใน stream นะครับ เนี่ยครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ก็แสดงว่าได้แล้วครับนี่มันรอตรวจสอบนะครับ บางคลิปนะครับ บางคลิปก็สร้างรายได้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นรายได้นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนเหลืองเนี่ยนะครับ มันจำกัดอยู่นะครับ คือเราต้องไปเปลี่ยนภาษามัน นะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อ หลายๆคนนะครับ บางคนอาจจะรอทำไมไม่ได้ทำไมไม่ได้ มันได้แล้วนะครับ ถ้าส่งไปแล้วไม่ต้องส่งรอบสองส่งรอบเดียวนะครับ ถ้าเขาแจ้งมาว่าได้คือได้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ